แล้ว
กูกวาดไปแล้วกูกู
โดนไม่ใช่ไม่ใช่ไหนครับ
อ่านแล้ว
พี่ผมโดนเรื้อนอ่ะผมผมโดนเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมโดนไอ้นี่เรื้อนอ่ะไอ้สูตรกากน่ะไอ้ไอ้ไอ้เสื้อเหลืองน่ะมันเรื้อนใส่ผม
กูกวาดไปแล้วอ่ะ
ผมโดน อันนี้เขาเรือน่ะแทงมั่วเฉยเลยอ่ะ
ถามเพื่อนผมครับเพื่อนผมไม่
รอครับผมหัวทองผมขอแบนนะครับหัวทองอ่ะเนี่ยที่ใส่หูเนี่ยมั่วจัดเลย
เสื้อเหลืองแม่งแทงมั่วเลยไอ้เหี้ยเรื้อนไอ้เรื้อน
ใครเรียกพี่ใครเรียกใครเรียกครับ
ไอ้เสื้อเหลืองครับ
ไอ้เหี้ยนี่ครับไอ้เหี้ยนี่เรือไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยหัวทองน่ะ
แต่พูดมันก็ไม่พูดเห็นปะ ก็ไม่ยอมพูด
แบนนะผมส่งแบนนะ
มันเรื้อน
ไอ้เหี้ยเขาอยู่เฉยๆของกูแม่งมาตีกูเฉยเลย
ดานไพ่อ่ะ
ไอ้เหี้ยสันดานชั่ว
อยากตีกับนายกครับ
ผมเนี่ยครับผมเนี่ยนายก
นายกเรามาตีกันไหม
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่เรือนไม่หยุดเลยเออ
เฮ้ยสัตว์หยุดเรือนดิเหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยไอ้โนเนมไอ้สัตว์
เลยเด็กเยี่ยมนจะเรียกหาพ่อแง่ควาย
โอ้ยโนเนมจัดไอ้สัตว์อยากมีบทบาทแต่ไม่มีแก๊งอยู่สภาพไอ้สัตว์ เหี้ย
ไอ้มึงด่าเขาโนเนมมึงมีเนมหรอ
เอ่อโอรสวัดวัดมันติครับ
รถพ่อมึงโอรสไม่รู้จักหรอก
แก๊งโอรสครับ
อะไรมึง
แก๊งโอรสครับแล้วทำไมอ่ะ
เอ๊ะ
กูอ่ะ
ฮะไอ้สัตว์
กูอะ L O V E สัส
ไปไปไปไหนไปไปไอ้สัตว์
นายจะเริ่มไปไหนวะนายเอารถแล้ว
เหี้ย
โอรสบ้านแม่มึงนะโอรส
อะไรนะ
รถพ่อมึงอะโอรส
ใครพูดไปเมื่อกี้
กูน่ะกูน่ะ
มึงเป็นเหี้ยอะไรครับ
แก๊งเฮียก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ปลายแถว
มึงอะไปแถวไอ้สัตว์ แก๊งมึงตระกูลมึงครอบครัวมึงคงไปแถวไอ้สัตว์กระจอกไปกันตีนนะ
กูหัวแถวไอ้เหี้ย ไอ้ สาบานว่าอยู่เนี่ยว่าอยู่สูงกว่ามึงอะ
ต้องมายุ่งกู ไปเงยกูอยู่สูงกว่ามึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอรสเฮียอะไรโอรส
เฮ้ยมึงจะตีหาพ่อเงี้ย
ไม่ไม่
ชื่อแม่ง
ไว้น้อง
ถ้า
คิดไม่ได้
ไอ้สัตว์
ไม่ถ้ามึงแน่จริงมึงมาที่วัดมันติเวิร์ดมา
ได้ไงวะ
เดี๋ยวกูรอกูรอเสิร์ฟเลยกูให้เวลาไม่กูให้เวลามึงสามเดือนฟาร์มของมาเรื่องแก๊งกูมา
ชื่อแม่งคิดไม่ได้ได้ไงวะถึงต้อง ก๊อปเขาน่ะ เฮีย
มึงไม่ต้องอยากไม่ต้องอยากมีบทบาทหรอกไม่อยากมีไม่ต้องแสดงแสดงเนมไอ้เหี้ย
คิดชื่อแก๊งไม่ได้ต้องแก๊ง แรงเนมอะไรมึง
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
บอกว่าสูตรว่าชื่อแก๊งมันก็ก๊อปเขาแล้วอ่ะโอรส
ก๊อปเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงมึงอย่าเอ่ยไอ้เหี้ยโอรสไฟเอไอ้สัตว์ฮัลโหล
โอรสไอ้เหี้ย ชื่อแก๊งมันก็คิดไม่ได้แล้วโอรส
มึงรู้จักว่าเนี่ย กูอะโอรสคอนเนอร์ไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรครับ
โอรสคอนเนอร์พ่อมึงอ่ะกูอ่ะชัย L O V E สัตว์
เรือนะมึงเนี่ยไอ้สัตว์ไปไปห่างๆไปรำคาญไอ้เหี้ย
กูหน่วยรบพิเศษไอ้สัตว์ที่อะไรมึงไอ้เด็กเป็ด
ไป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 มึงมึงมึงกลับ
โอรสบ้านพ่อมึงอะโอรส
มึงกลับไปนะมึงกลับมึงกลับมาจากหลุมไหนวะไอ้เหี้ยหลุมนรกโคตร
โคตรมโนเลยไอ้เหี้ยโคตรมโนเลย
โคตรตะล้ามึงเหรอฮะหรือยังไง
โคตรมโนโคตรมโนเลยไอ้เหี้ย
อ่า
โอเลี้ยงไงดิสัตว์ไม่ได้โอรสหรอก
จ้าจ้า หนึ่งหนึ่งเอ้ยไม่ใช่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 ผิดคนผิดคน
โอรสบ้านพ่อมึงโอรส โอเดียวที่กูรู้จักคือโอเลี้ยงเว้ย
ผิดคนไม่ใช่ผมใจเย็น
โอเดียวที่กูรู้จักคือโอลิมสะไอ้สัตว์
อ๋อเหรอ
ฟอร์มอยู่โอรสเฮียจริงๆไม่ได้อยู่
อยู่ครับเช็คได้
ไม่อยู่กูไม่เช็คทำไมอ่ะเพราะมึงมโน
กระจอก มึงก็มโนเลย
แต่ยังแพ้กูอยู่เลยบอกอยู่มึงอยู่โอรสแต่แพ้กูอะนะ
อ่าอ่ามึงมึงมึงมาเช็คดู มึงมาเช็คดู
กูเช็คกันนะ โอรสพ่อมึงโอรส
กูบอกแก๊งรถ แก๊งไอ้นี่แก๊งใน FiveM ครับเอ้ย
ขโมยรถหรือเปล่าไอ้เหี้ยขโมยรถน่ะ
ไอ้ฮัลโหลเรียกนายกให้หน่อย เรียกนายกให้หน่อย
รถเดียวที่กูรู้จักคือแอลโอรส
ก็เรื่องของมึงนั่น โอ ซี กูไม่ไม่ยุ่ง
เนี่ยดูดิ ก๊อปอยู่เลยไอ้เหี้ย อยากเป็นโอรสไอ้สัตว์ เสือกเป็นตัวรองเข็มไม่เหี้ยแต่อยากเป็นโอรส
ข้ามมั่วครับข้ามมั่ว เอ่อฮัลโหลครับพี่ชาย ฮัลโหลครับ ฮัลโหลพี่ชายอยู่ไหม อ่ะเนี่ย
ครับพี่ครับพี่
หัวชมพู หัวชมพูโดนไหมล่ะ
อ่า อ่าอ่ะผมผมไม่ไม่ใช่ผมนะ เอ่อคนคนนู้นอ่ะ ผมไม่ได้เรียนอ่ะ
นู่นนู่น โดนคนนู้นไหมโดนคนนู้นแทงได้ไหม
โดนโดนครับโดนโดนเหมือนกันครับโดน
เอาไหมเอาคืนไหม
เขาด่าพ่อด่าพ่อและแม่เลย toxic
ยิง
โอซีเต็มเต็ม
ยิงแล้วก็
เอ่อโคโปอยู่ครับโคโปอยู่ โคโปไว้อยู่
เดี๋ยวผมยิงยิงให้ไปฆ่ามันมา
เอ่อผมว่าเดี๋ยวมันเกิดแล้วมันก็ต้องมาดี
พี่เนี่ยมันแทงพี่อ่ะเมื่อกี้เนี่ยพี่ไม่เห็น
แทงมั่วเลยอ่ะมันแทงมั่วเลยอ่ะ
นู่นน่ะข้างหน้าน่ะเห็นไหมน่ะที่มันไล่แทงคนอื่นมั่วมาไหนเห็นไหมน่ะเอาเลยไหมผมช่วยเอาไหมผมเอามันด้วยมันด่าผมอ่ะเอาแม่งเลย
เอาเอาเอาแม่งเลย
น่ะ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 ไอ้เหี้ยใส่รองเท้าน่ะที่ไล่แทงคนอื่นเอาแม่งดิ มึงเป็นเหี้ยอะไรฮะมึงเป็นเหี้ยอะไรเอาดิไอ้เหี้ยขาวแดงนะเอาแม่งดิ เอาดิ ไอ้เหี้ยลูกตุ๊ดนะมึงไปด่าเขาลูกตุ๊ดนะอะไรมึง
เวยสัตว์ เหี้ย
มึงลุกได้หรือเปล่าอ่ะมึงลุกได้หรือเปล่าอ่ะ
ลุกได้หรือเปล่าอ่ะ
ลุกได้หรือเปล่าอ่ะว้ามหนีไปเดไอ้เหี้ย
พ่อมึง
ว้ามหนีไปเด โอ้โห โอ้โห ว้ามหนีไปเดโอ้โห ว้ายโดนลุมสกรรมอ่ะ
จำมันแม่มึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับ
โดนลุมสกรรม
โอรสก็โอรสปลอม
ไม่ไม่
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมขอดูหน่อย
ไม่มีทางสู้เลยอ่ะ
อ่าได้ได้ได้ชื่อแล้วครับได้ชื่อแล้ว
ครับได้ที่ครับผมไปแกงต้นตีนนะครับ
กูบางจากกระชากใจไอ้สัตว์อะไรอ่ะ
ก็ก็เรื่องของมึงไอ้สัตว์เรือน
ได้แล้วไปแกงต้นตีนด้วยนะครับผม ได้แล้วก็แกงต้นตีนนะครับได้ที่แล้วครับไปดิไป
ได้รู้
ก็รบกวนไปแกส้น
ว้าวไอ้เหี้ยว้าวอ่ะสงสัยไม่
ว้าว
เฉยไอ้สัตว์ว้าวนี่เฉยไอ้สัตว์
จริงวับหนีอ่ะ
ว้าวหนีแล้ว
มันไม่ไหวหรอกครับเพราะเราพลเมืองดีอ่ะ
ได้ได้ได้ดีไหมครับ
อ่า เมื่อกี้เขาชื่อน่าจะชื่อบางบางอะไรเนี่ยบางจากอะไรสักอย่าง
ผมไม่แน่ใจครับเขาด่าผมด้วย
ได้ดีมันมันมันกดดูไง
กด L ครับผม L
เขาก็ตัว L อะครับผมโดนบิดหลายรอบผมกดดูไม่เป็นนะพี่
อืม
พี่พ้อง
อ๋อ
ลุงเปียกปูนให้แล้ว
ไม่ทันอ่ะ
หนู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 ได้แคปอันนี้ไหมเลขอ่ะ
พี่แคปไว้เหรอแล้วพี่แคปไว้พี่ก็แจ้งเลยครับเอาแม่งเลย
หนูไม่ได้แคปไว้อ่ะ
อ่าผม
ไม่เป็นไร
โกโปรไว้ฮะมีคนโกโปร
โอเค
พยานเยอะด้วยพยานเยอะด้วย
เนี่ยไอ้เหี้ยตรงเนี้ยทั้งทั้งแก๊งทั้งประชาชน
จริงครับผมพลเมืองดีครับผมพลเมืองดีครับผมหัวร้อนแต่พลเมืองดี
ครับ เออผมแนะนำนะ คุณแบนออกเซิร์ฟไปแล้วคุณแบนส่งฮาร์ดแวร์ต่อเลยเชื่อผม ให้มันซื้อการ์ดจอลูกใหม่เล่นอ่ะ
จริงครับจริงให้ไม่เสียตังค์เป็นเป็นพันหลายพันหลายหมื่นนะครับ
อืมใช่นายกต้องส่งแบบนั้นไปเลยส่งแบบแบนฮาร์ดแวร์ไปเลยครับ
อืม
แต่พวกเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่ดีครับ ไม่ควรอยู่ในสังคมครับ
หนักหนักในประเทศครับ
มันด่าพ่อแม่ผมด้วยมันด่าผมไอ้โล้นอ่ะไม่รู้ใครได้ยินเปล่า
แล้วแล้วมันก็ด่า
เดี๋ยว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 เอาทีละคนใครจะพูดอะไรก่อน
อ่าผมผมขออนุญาตพูดก่อนผมผมเป็นผู้เนาะ
อ่ะใครใครจะพูดก่อนยกมือด้วย
เอาเลยครับเอาเลยครับผมเสียหละให้
ใครใครจะพูดก่อนยกมือครับ
อันนี้ครับผมพูดก่อน
โอเค พูดมาเลย
อ่าเขามาด่าแก๊งผมอย่างว่าโอรส no name แล้วโอรสจริงๆอ่ะในแก๊ง FiveM ฮะอยู่วัดวัดมัลติเวิร์สครับ
ใช่ว่าแต่ว่าที่ตีกับรวยไหม
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่ตามคลิปเลยครับใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อที่
อ่าหัวหน้าแก๊งชื่อฟูจิครับ
อืม
คนคนไหนนายกอะครับ
นี่ไงคนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ย
เสื้อเสื้อสีอะไรครับ
นี่ไงสีน้ำเงินเนี่ยไม่เหมือนเนี่ยไงยกอยู่เนี่ย
นี่นายกเหรอ
ใช่
ไม่ใช่เขาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นายก
เขาไม่ใช่นายกเขาไม่ใช่นายกครับเขาเป็นแก๊ง
น้องแอดมินน้องแอดมินแป๊บหนึ่งน้องแอดมิน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรพูดน้องแอดมิน
อ๋อน้องแอดมินเหรอ
ไม่คือเขาเขาว่าว่าแก๊งผม no name อ่าแก๊งผมไม่ name ผมบอกว่างั้นมึงอ่ะกูให้เวลามึงสามเดือนมึงไปฟาร์มที่วอวอตมัลติเวิร์สแล้วมึงก็มาตีกับแก๊งกูกูพร้อม
อืม อืม
อ่า แล้วเขาก็บ่ายเบี่ยงครับ แล้วก็ด่าแก๊งผมชิบหายเลย
อ่า
อืม
อะไรต่อ
แล้วก็
นี่นี่นี่
ไม่เขาก็ไปด่าเลยนี่ครับด่าทุกคน
ด่าผมด้วยด่าผมด้วยด่าผม
แม่
ด่าผมไอ้ด่วนโล้นห้องตายเขาด่าอย่างเงี้ย
อ่าเอาเอาคนดำก่อนเอ๊ะหลบไอ้ให้ผม
โกโกโปรไว้หรือเปล่าครับ
ผมไม่ได้กระโปรงครับแต่ผมเชื่อ